อันนี้ก็พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทบ หลวงปู่ชด วัดเสาธงทอง ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถนะครับ หลวงปู่ทบ หลวงปู่ชด นี่ก็เป็นพระเกจิ เมืองเพชรบูรณ์นะครับ ถือว่าเก่งสุดยอดนะครับ หลวงปู่ทบ หลวงปู่ชดก็เก่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ หลวงปู่จือ หลวงปู่จื้อนะครับ รุ่นสร้างฝายนะครับ เก็บไว้นะครับ มีก็เก็บไว้ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ เราชอบเราก็เก็บสะสมบูชา เก็บสะสม นี่ก็รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ ปิดแผ่นทองด้วยนะครับ อันนี้ พระยอดขุนพล ยอดขุนพล วัดท่ากระดานนะครับ คืออันนี้เป็น สายเหนียวนะครับเนี่ย ก็เก็บไว้ชอบรุ่นไหนแก้วฟ้าก็เก็บ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ผางนะครับ หน้าพระหลวงปู่ผางนะครับ หน้าเอียงหลวงปู่ผาง หน้าเอียงนะครับ รุ่นหน้าเอียงนะครับ รุ่นแรกหน้าเอียง หลวงปู่ผาง อันนี้ก็เงินเหรียญบาท พญาครุฑ อันนี้ก็1บาทนะเหรียญ1บาทพญาครุฑนะครับปี17นะอันนี้สวย สวยๆนะครับ เราจะสะสมแต่ของสวยของแท้และสวยนะ แก้วฟ้าชอบนะ พระแท้แต่สวยนะครับ อันนี้ก็เก็บสะสมไว้เฉยนะครับเหรียญ1บาท อันนี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ ยันนะด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นบล็อกกรรมการนั่นเองครับ มีลงทองด้วยปิดทองด้วยนะครับ อันนี้หลวงพ่อศรี มหาวิโรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโร นี่ก็หลวงพ่อโสกัสสโปอันนี้วัดป่าคำแคนเหนืออันนี้ยวม ดี99ดีเลือดนะครับอยู่มันจานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เหรียญรุ่นแรกเก้าเหลี่ยมก็ ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ ปี17เก้าเหลี่ยมหลวงปู่โสก็ราคาหลักหมื่นกว่านะครับ อันนี้ก็หลวงปู่แขม ล็อกเก็ตหลวงปู่แขมนะครับ อำเภอโคกโพชัย